เย้ เดี๋ยวขามันไปแล้ว
พี่เกด เล่นด้วยกันไหม
ไม่
ฮะทำไมอ่ะ
ก็สูดอากาศบริสุทธิ์อยู่
ก็ยังเล่นด้วยกันก็สูงเหมือนกันอ่ะ
ไม่เอาชมพระอาทิตย์สวยกว่าตั้งเยอะ
เหรอถ้างั้นพี่เกดดื่มน้ำไหม
ดื่มน้ำ
เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม
ไม่อะ
ฮะทำไมอ่ะ
คราวที่แล้วยังไม่แคร์อีกอ่ะ
อ้าวก็พี่เกดไม่เล่นด้วยอ่ะ
และรอบนี้อะนะพี่เกดมีน้ำของพี่เกดเองด้วย
ฮะ
ไม่ต้องพึ่งน้ำของวินหรอก สดชื่นมากเลยน้ำอะไรนะแบบ
นะ
สีเขียว นี่มันน้ำยาน้ำเขียว
เยี่ยมมากริว
แต่เริ่มคันอ่ะ คันจังเลย
อ่า อ่า
ว้าได้แล้ว
อ่า
ไปกันเถอะ
ค่ะอย่าไปอย่าไป วินเลียวค่ะคือทางแบบนี้เลยนะ ทำไงดีเนี่ย
พี่วินว่าแต่วันนี้เราจะไปที่ไหนกันอ่ะ
นั่นสิสามไม่ได้ก็ไปมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ขารอก่อน รอด้วย
ตามไม่ทันเลยพี่วิน
เร็วมากเลยอ่ะ
อืมหรือคือว่าต้องวางแผนหน่อยนะ
ใช่ ขาอยู่ไหนเนี่ยฮะจะเอ ฮ่าจับได้แล้วเฮ้ยหยุดนะหยุดตรงนั้นนะคะ
ค่ะพี่เกดเฮ้ยอย่าหนีนะเดี๋ยวพาไปซื้อของเล่นที่ตลาด
เด็กดีนะ ไป
นี่ค่ะ
ยูนิคอร์นน่ารักมากเลยค่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลย
ไปเลยไปเลย
นี่อันละ10 บาทค่ะ
ได้ค่ะ
เฮ้ย
ทำไมมีแค่ขา น่ากลัว ไม่อยู่แล้ว
ไม่ซื้อแล้วเหรอคะ ลูกค้าหนีหมดเลยเนี่ย
พี่วินเอารถนี้ดีไหม
ไหน
เนี่ยอันเนี้ยเอาไว้ตักทรายได้ด้วยนะ
อ๋อ ราคาแพงไหมเนี่ย
25 บาทค่ะ
โอ้ก็ถูกนะเนี่ย
อุ้ย
สกุชชี่ไหมคะ นี่มียูนิคอร์นด้วยนะคะ
โอ
น่ารักมาก้เลย
โอ
ย
นิ่ม้มากเลย
โอ้งั้นซื้อเลยไหม
ตัดสินใจได้ละ
โอเคงั้นขอเอาเป็นอันนี้นะคะ แล้วเอารถสีเหลือง
ค่ะ
อันนี้ด้วย
อันนึง
ค่ะ
อ๋อใช่แล้วก็อันนี้ด้วย
โอเค
ใช่
ค่ะ
ได้ค่ะ
ครับแค่นี้แหละครับ
35อันนี้สีเหลือง30นี้เท่าไหร่อันนี้25
5ครับ
รวมเป็น100 บาทพอดีค่ะ
ว้า
จ่ายตังค์ด้วยค่ะ
แป๊บนึงนะครับเอาตังค์ก่อนแล้วกัน อ้าว
ฮะ
เอา
เอา
ไม่มีกระเป๋าอ่ะไปกันเอ้ยไม่มีตังค์อ่ะตังค์มาเร็วมาเร็ว
กลับมาสิ ซื้ออะไรไม่ได้แล้ว
เอ้ยมาเร็วมาเร็ว
ตังค์ก็ไม่มีเนี่ย
ขา